สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านด้วยนะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคย ในรอบนี้ก็จะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตา ระหว่างวันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 มิถุนายนของชาวลัคนาราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคม จนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ แต่หากท่านผูกดวงวางลัคนาได้ลัคนาสถิตราศีมังกรคำพยากรณ์ที่อาจารย์จะให้ไว้นี้นะคะ จะมีความชัดเจนและตรงจุดมากยิ่งขึ้นด้วย ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมังกร คือดาวพระเสาร์ได้โคจรอยู่ในภพกดุมภะทำให้ชาวลัคนาราศีมังกร ยังคงมุ่งมั่นอยู่กับเรื่องของการทำมาหากิน คิดถึงเรื่องของการสร้างรายได้ การเงินการทอง เพื่อสร้างความมั่นคงกับฐานะความเป็นอยู่ของตนเอง และคนในครอบครัวค่อนข้างดีด้วย และการที่มีดวงดาว3ดวง โคจรอยู่ในภพพันธุ นั่นก็คือดาวพระพฤหัสบดีที่โคจรได้ตำแหน่งราชาโชค ดาวพระพุธและดาวพระราหูที่โคจรได้ตำแหน่งเทวีโชคทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรบางท่านอาจต้องจัดการกับหลายเรื่องหลายอย่าง อย่างที่เกิดขึ้นภายในครอบครัว จัดการกับเรื่องความเป็นอยู่บ้านเรือนที่อยู่อาศัยของท่าน บางท่านค่ะต้องแบกรับภาระหลายอย่างหลายเรื่องเช่นเดียวกัน ดาวพระพุธที่โคจรร่วมกับดาวพระราหูนั้นเป็นคู่ศัตรูใหญ่ด้วยนะคะทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรเองยังต้องระวังความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นภายในครอบครัวภายในบ้าน มีปัญหามาจากญาติพี่น้อง คนในบ้านอาจมีปากเสียงหรือขัดแย้งกัน ความคิดเห็นไม่ตรงกัน อาจอยู่ในช่วงของการปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมแก้ไขเรื่องของที่อยู่อาศัย บ้านยวดยานพาหนะของท่านก็ได้ ในวันที่ 2 มิถุนายน ดาวพระพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ภพปุตตะทำให้ปัญหาเรื่องต่างๆภายในครอบครัวจะดูลดลงบ้าง ทำให้การพูดการเจรจา เครดิตชื่อเสียงของชาวลัคนาราศีมังกรจะกลับมาดีขึ้น ท่านจะสามารถใช้ไหวพริบปฏิภาณในการเข้าจัดการปัญหาต่างๆได้ค่อนข้างดี แต่การที่มีดาวพระพุธโคจรร่วมกับดาวพระอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งปุจจาภิมุขและดาวพระมฤตยูทำให้ระยะนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรท่านใด ที่อยู่ในภาวะตั้งครรภ์มีบุตรหลานบริวารอาจต้องระวังในเรื่องสุขภาพของบุตรหลานบริวารของท่านหรือท่านใดอยู่ในสภาวะการตั้งครรภ์ก็ต้องดูแลให้ใกล้ชิดด้วยตามคำแนะนำของแพทย์ดาวพระเกตุเองก็โคจรอยู่ในภพมรณะโดยโคจรเล็งมายังดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระเสาร์นั่นเองทำให้ระยะนี้บางท่านอาจจะมีความรู้สึกแปลกๆฝันแปลกๆเซนส์แรงฝันแม่นหรืออาจมีการเดินทางไกลเกิดขึ้นชีพจรลงเท้าอาจได้ไปร่วมงานบุญงานกุศลงานพิธีกรรมต่างๆในอีกด้านนะคะบางท่านอาจจะไปหลงเชื่อนะคะกับเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้มากจนเกินไปไม่มีที่มาที่ไปอันนี้ต้องระวังจะได้รับความเดือดร้อนระยะนี้เป็นไปได้อย่าไปในที่อโคจรที่รกร้างที่เปลี่ยวที่ที่มีพลังงานไม่ดีอย่าไปในมุมกลับกันบางท่านก็อาจจะไม่เชื่อในเรื่องดังกล่าวเลยก็ได้ทางด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวพระราหูได้โคจรเป็นตำแหน่งเทวีโชคร่วมกับดาวพระพฤหัสบดีที่โคจรได้ตำแหน่งราชาโชคและดาวสองดวงนี้ยังได้เกณฑ์ที่ดีทางโหราศาสตร์ไทย คืออัมพุจัตุรเกณฑ์ทำให้ท่านเองจะมีรายได้ค่อนข้างดีโดยเฉพาะอาชีพที่เกี่ยวข้องกับบ้านที่ดินอสังหาการมีหลักทรัพย์กิจการการให้เช่าเช่นการให้เช่าคอนโดเช่าบ้านเช่าที่ดินเช่ายวดยานพาหนะอาชีพเกี่ยวกับการสอนการให้ความรู้อาชีพเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกการค้าการขายต่างถิ่นต่างแดนหรือเป็นอาชีพรับช่วงต่อมาขายนะคะพวกนายหน้าตัวแทนต่างๆเหล่านี้เรียกว่าการเงินการทองยังไหลมาเทมาส่วนทางด้านอาชีพอื่นที่อาจารย์ไม่ได้พูดอาจต้องเหนื่อยมากหน่อยกว่าจะได้เงินมาบางท่านก็อาจได้เงินไม่ครบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยถูกหักถูกทอนถูกค่าปรับต่างๆหรืออยู่ในสภาวะความจำยอมด้วยการลงทุนบนความเสี่ยงนะคะระยะนี้ต้องระวังอาจได้ไม่คุ้มเสียทางด้านรายจ่ายก็คงหนีไม่พ้นค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวบุตรหลานบริวารอาจมีค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องของการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านที่อยู่และการเดินทางด้วยทางด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ดาวการงานของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวพระศุกร์ได้โคจรเป็นตำแหน่งราชาโชคโดยโคจรร่วมกับดาวพระอังคารซึ่งโคจรเป็นตำแหน่งนิจคืออ่อนกำลังแต่ดาวคู่นี้ดันเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ทำให้เรื่องของการงานนั้นยังคงไปได้ดีราบรื่นอยู่ถึงแม้จะมีปัญหาเข้ามา ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านจะสามารถจัดการได้ หากจัดการไม่ได้ก็จะมีที่พึ่ง มีตัวช่วยเข้ามาช่วยเหลือท่านดี อาจได้มีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้น อาจมีงานโครงการใหม่ๆ โครงการใหญ่ หรือเป็นงานสำคัญ เข้ามาให้ท่านรับผิดชอบ เข้ามาให้ท่านได้เรียนรู้ด้วย การพูดการเจรจาการตกลงใดๆนะคะ ในเรื่องของการงานนั้น ดูจะเป็นผลดีและมีความราบรื่นตามที่ท่านคาดหวังไว้ ส่วนท่านใดนะคะ ที่ทำงานมีบริวารลูกจ้างลูกน้องระยะนี้นะ บริวารลูกจ้างลูกน้องของท่านก็เรียกว่าให้การช่วยเหลือเกื้อกูลท่านดี ทำงานที่รับผิดชอบได้ดีเป็นที่พึงพอใจ ส่วนท่านใดทำงานร่วมกับญาติพี่น้อง กับคนในครอบครัว ธุรกิจกงสีอันนี้ต้องระวัง จะเกิดการขัดแย้งกันเกิดขึ้น ความเห็นไม่ตรงกันไม่ลงรอยกัน ระวังจะบานปลาย ท่านใดที่กำลังอยู่ในช่วงของการจะหางาน ในการสมัครงานกรณีที่ว่างงานอยู่ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะ ในการที่จะสมัครงานในช่วงนี้ ท่านใดที่สมัครงานไปก่อนหน้านี้แล้ว อาจจะมีข่าวดีติดต่อเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ก็ได้ ทางด้านความรักคนโสดนะ เรียกว่าจะมีคนเข้ามาให้ท่านถูกใจค่อนข้างเยอะ ก็ขอให้ท่านค่อยๆตัดสินใจดูไปนะคะ ส่วนท่านใดที่เกิดวันศุกร์ก็ขอให้พิจารณาให้ละเอียดมากกว่าวันอื่นด้วย เรียกว่าช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมังกร อยู่ในช่วงของการมีเสน่ห์เป็นที่ถูกอกถูกใจของผู้คนรอบข้างมากที่สุดด้วย ทางด้านคนที่มีคู่ครองแล้ว อาจมีข่าวดีเกี่ยวกับบุตรบริวาร ตัวคุณและครอบครัวคู่ครองของคุณนั้น ต่างคนต่างมุ่งมั่นในเรื่องของการสร้างฐานะ ความเป็นอยู่ในครอบครัวได้ค่อนข้างดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ต้องระวังการกระทบกระทั่งกันเพราะอารมณ์เป็นเหตุด้วย และอาจารย์ก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการรับมือกับดาวพระราหูที่โคจร อยู่ในภพพันธุคือภพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านครอบครัวของท่าน และจะอยู่แบบนี้นะคะ ไปจนถึงกลางเดือนตุลาปี 66 นี้ และอาจารย์ก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการเสริมดวงประจำวันด้วยนะคะ ว่าท่านเนี่ยควรจะไปเสริมดวงไหว้พระทำบุญประจำวันเกิดในช่วงอายุต่างๆเนี่ย ไปขอพรให้เกิดโชคลาภให้ตรงจุดตรงดวงด้วย ท่านสามารถเข้าไปกดติดตามรับชมรับฟังได้ ทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ส่วนท่านใดที่อยากจะเข้ามารับการพยากรณ์เป็นรายส่วนตัวกับอาจารย์ ก็สามารถติดต่ออาจารย์มาทางลิงก์ ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันเลย และอาจารย์ต้องขอขอบคุณเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะ และขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ผ่านมาทางด้านคอมเมนต์ด้วย เป็นกำลังใจที่ดีให้กันเสมอมาแบบนี้นะคะ ก็ขออยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะ หากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไป ก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะ สวัสดีค่ะ